สวัสดีครับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สามที่น่ารักทุกคน นะครับกลับมาพบกับคุณครูประภาสอีกครั้ง ครับวันนี้การเรียนวิชาสุขศึกษาออนไลน์นะครับเรายังอยู่กันที่หน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่ง เรื่องการเจริญเติบโตของมนุษย์ นะครับวันนี้เราอยู่ในหัวข้อที่สี่นะครับหน้าที่สิบสี่ สิบห้า เรื่อง ปัจจัยที่มีผลต่อการเจริญเติบโต ปัจจัยที่มีผลต่อการเจริญเติบโตมีทั้งหมดอยู่หกด้านที่สำคัญ นะครับด้านที่หนึ่งได้แก่พันธุกรรม ด้านที่สองอากาศ ด้านที่สามน้ำด้านที่สี่อาหาร ด้านที่ห้าการออกกำลังกาย และด้านที่หกการพักผ่อน แต่ในวันนี้ครับเราจะมาเน้นกันเรื่อง ด้านที่สี่นั่นก็คืออาหาร อาหารที่เราจะเรียนกันวันนี้ก็คืออาหารหลักห้าหมู่ นะครับอาหารหลักห้าหมู่ ถ้านักเรียนรับประทานอาหารหลักห้าหมู่ นะครับครบตามสัดส่วนจำนวนที่มากพอนะครับนักเรียนก็จะสามารถมีร่างกายที่ แข็งแรงได้ นะครับอาหารห้าหมู่นั้นประกอบไปด้วยอะไรบ้าง ประกอบไปด้วยหมู่ที่หนึ่งครับ นะโปรตีน นั่นก็คือมี ประเภทอะไรครับเนื้อสัตว์นมไข่ ถั่วเมล็ดแห้งนะ มีประโยชน์กับร่างกายคือ สร้างเสริมการเจริญเติบโตและซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอของร่างกาย นะครับนี่ก็คืออาหารหมู่ที่หนึ่ง อาหารหมู่ที่สองครับได้แก่จำพวกคาร์โบไฮเดรต เช่น ข้าวแป้งน้ำตาล นะประโยชน์ก็คือช่วยให้ร่างกายของเรานั้นทำงานได้เป็นปกติ นะครับ หมู่ที่สาม นั่นก็คือวิตามิน นะครับวิตามินจาก อะไรครับวิตามินจาก พืชนั่นเอง นะครับวิตามินจากพืชผักต่างๆนะครับประโยชน์ของหมู่ที่สามก็คือ สร้างภูมิต้านทานกับโรคต่างๆช่วยให้ร่างกายนั้นแข็งแรง นะฮะ อาหารหมู่ที่สี่ก็เป็นวิตามินจากผลไม้นะครับผลไม้ชนิดต่างๆเลยไม่ว่าจะเป็นส้ม แตงโม มะม่วง นะครับหรือผลไม้นานาชนิดที่นักเรียนรู้จักกันดีอยู่แล้ว นะครับประโยชน์ของหมู่ที่สี่นี้ก็คือ ช่วยให้ร่างกายนั้นทำงานได้เป็นปกติ นะบำรุงผิวพรรณบำรุง ความชุ่มชื้นให้กับร่างกาย นะครับ ส่วนหมู่สุดท้ายนะครับรับประทานให้น้อยๆนะครับนั่นก็คือหมู่ที่ห้านั่นก็คือไขมัน นะครับไขมันจากพืชและสัตว์ แต่หมู่ที่ห้านั้นก็มีประโยชน์ นะครับไม่ใช่ว่ามีแต่โทษเสมอไปนะครับแต่นักเรียนต้องรับประทานเท่าที่พอเหมาะพอควร นะครับนั่นก็คือประโยชน์ของหมู่ที่ห้าก็คือให้พลังงานและสร้างความอบอุ่นให้กับร่างกายของเรา นะครับ อันนี้ก็คือ อาหารหลักห้าหมู่นะครับในวันนี้ นะคุณครูก็ให้นักเรียนนั้นทำใบงานอาหารหลักห้าหมู่นะบอกชื่อนะครับว่าแต่ละหมู่ ประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะครับแล้วก็แต่ละหมู่นั้นมีประโยชน์อย่างไรนะครับให้นักเรียนนั้นบอกรายละเอียดมานะครับหวังว่านักเรียนทุกคนคงจะเข้าใจในเนื้อหาการเรียนแล้วก็ใบงานที่คุณครูมอบหมายให้นะครับ ถ้าคนไหนไม่เข้าใจสามารถโทรศัพท์มาสอบถามคุณครูได้เช่นเคยนะครับ สำหรับวันนี้นะคุณครูขอลาไปก่อนเอาไว้พบกันใหม่ในโอกาสหน้าสวัสดีครับ